หมู่บ้านอาถรรพ์จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งกฎเหล็ก9ข้อใครฝ่าฝืนผิดผีคนในหมู่บ้านทยอยตายปริศนา15ศพต้องนิมนต์พระมาล้างอาถรรพ์ยันเกิดขึ้นจริงอย่าลบหลู่ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 67 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าพบหมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ลึกเข้าไปจากถนนหลวงกว่า 30 กิโลเมตรอยู่ท้ายเขื่อนลำปาวขึ้นป้ายข้อความกฎระเบียบหมู่บ้านบนแผ่นป้ายเหล็กสีน้ำเงินตัวอักษรสีขาวขนาดใหญ่ปักไว้ข้างปากทางเข้าหมู่บ้านเพื่อให้คนที่จะเดินทางเข้าหมู่บ้านสังเกตชัดเจนด้วยข้อความว่าหยุดอ่านกฎระเบียบหมู่บ้าน 1. ห้ามไม่ให้เอาศพคนตายจากที่อื่นเข้าบ้าน 2. ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าในเขตแดนของหมู่บ้าน 3. ห้ามสีข้าวหรือขนข้าวขึ้นยุ้งฉางในวันศีล8 1415 4. ห้ามนำหญ้าคาเข้ามาภายในหมู่บ้านในวันศีล8 1415 5. ห้ามขนฟืนเข้ามาในหมู่บ้านในวันศีล8 1415 6. ห้ามรถขนดินหินเข้ามาในหมู่บ้านในวันศีล8 1415 7. ห้ามขนถ่านเข้าบ้านในวันศีล8 1415 8. ห้ามแขวนขาวูเข้ามาในหมู่บ้าน 9. ห้ามไม่ให้เผาถ่านในเขตหมู่บ้าน ข้อความที่ปรากฏบนแผ่นป้ายดังกล่าวเป็นเหตุให้คนภายนอกที่เดินทางมาพบเห็นเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากเพราะถือเป็นเรื่องที่แปลกโดยทั่วไปไม่มีนอกจากจะเป็นป้ายบอกชื่อหมู่บ้านหรือป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เท่านั้นแต่พอมาพบเจอป้ายนี้จึงชวนค้นหาคำตอบ ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและที่มาที่ไปของป้ายข้อความนั้นโดยพบป้ายดังกล่าวที่ปากทางเข้าบ้านโคกกลางเหนือหมู่ 5 ตำบลหัวหิน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์สอบถามนางคำอุกองแสนอายุ 62 ปีชาวบ้านบ้านโคกกลางเหนือทราบว่ากฎระเบียบหมู่บ้านตั้งมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ เริ่มแรกคือมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตติดต่อกันหลายรายจนคิดว่าเป็นเรื่องผิดธรรมชาติเจ้าอาวาสวัดผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงหารือกันไปเสาะหาพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมมาทำพิธีสูตรถอด หรือทำบุญสะเดาะเคราะห์เพื่อล้างอาถรรพ์ให้กับหมู่บ้านเป็นการปัดเป่าเสนียดจันไร จากนั้นร่วมกันตั้งกฎระเบียบหมู่บ้าน9ประการเพื่อให้คลำ ภาษาอีสานหรือให้งดให้ละเว้นการกระทำนั้นๆตามที่ปรากฏในแผ่นป้ายเหตุการณ์เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติจึงคลี่คลายไปชาวบ้านก็ทำมาหากินตามปกติเรื่อยมาหลายสิบปี นางคำอุกล่าวต่อว่าแต่เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมากลับมีเหตุการณ์คนในหมู่บ้านทยอยเสียชีวิตติดต่อกัน15ศพชาวบ้านก็ตื่นกลัวกันเพราะบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่รุนแรงไม่น่าจะเสียชีวิตก็เสียชีวิตก่อนวัยอันควรและไม่ทราบสาเหตุเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดก่อนตั้งกฎระเบียบยกหมู่บ้านบางคนว่าน่าจะเกิดอาถรรพ์หรือเกิดจากกระทำผิดต่อผีพระภูมิเจ้าที่เนื่องจากพฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอาจจะละเมิดฝ่าฝืนกระทำผิดทั้งที่เจตนาและรู้เท่าไม่ถึงการ เจ้าอาวาสวัดผู้นำชุมชนและชาวบ้านก็ร่วมกันปรึกษาหารือเพื่อแก้ไขสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีมตินิมนต์หลวงพ่อวัดหนองผักแว่น มาประกอบพิธีกรรมล้างอาถรรพ์จากนั้นขึ้นป้ายยอใหม่เพื่อให้คนในหมู่บ้านหรือคนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านได้อ่านจดจำและปฏิบัติตามทุกวันนี้เหตุการณ์ภายในหมู่บ้านจึงกลับสู่ภาวะปกติอีกครั้งหนึ่ง ด้านนางปัทมาพรประทุมวันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโคกกลางเหนือหมู่ 5 กล่าวว่า นอกจากจะตั้งกฎเหล็กหรือกฎระเบียบหมู่บ้าน 9 ประการแล้ว ในทางปฏิบัติหากพบบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านหรือบุคคลภายนอกฝ่าฝืน เช่นฆ่าสัตว์สีเท้าสีข้าวขนฟืนขนหินนำหญ้าคาเข้ามาในหมู่บ้าน ก็จะถูกปรับเป็นเงินจำนวน 500 บาท เพื่อนำเงินพัฒนาวัด ส่วนเหตุผลที่ออกกฎข้อห้ามเพื่อให้คลำหรือเป็นข้อห้ามให้งด ให้ละเว้นก็เป็นไปตามคำแนะนำของหลวงพ่อวัดหนองผักแว่นผู้นำประกอบพิธีล้างอาถรรพ์ให้กับหมู่บ้าน ซึ่งนิมนต์ท่านมาประกอบพิธีล้างอาถรรพ์เมื่อวันที่ 23 ถึง 24 มกราคมที่ผ่านมา นางปัทมาพรกล่าวว่ากฎระเบียบทั้ง 9 ประการต่างมีความหมายที่ดีและแอบแฝง ด้วยคติธรรมไม่ต่างกับเป็นกุศโลบาย ให้ถือศีล กินเจไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ทำลายธรรมชาติ ให้หาเวลาเข้าวัดปฏิบัติธรรมที่หากปฏิบัติตามก็จะเกิดผลดีต่อตนเอง และชุมชนหากละเมิดก็ไม่ต่างกับการผิดผีบรรพบุรุษที่เคยพาประพฤติปฏิบัติมา จึงทำให้เกิดเหตุมีชาวบ้านเสียชีวิตติดต่อกันหลายศพจนเกิดอาการหวาดผวารีบนิมนต์หลวงพ่อวัดหนองผักแว่นทำพิธีล้างอาถรรพ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าเป็นข้อห้ามที่ไม่งมงาย เป็นการออกกฎระเบียบที่สอดคล้องกับยุคสมัย เพราะสัมผัสได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงชาวบ้านโคกกลางเหนือทุกคนก็มีความเชื่อเช่นนี้ทุกวันนี้ จึงดำเนินชีวิตกันอย่างปกติสุข ดังนั้นใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะอาจจะมีอันเป็นไปถึงแก่ชีวิตก็อาจเป็นได้